กราบสวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นการรีวิวจอ iPason อีกแล้วครับซึ่งวันนี้เป็นจอ iPason ที่เรียกว่าราคาย่อมเยาวกว่า ย่อมยาวกว่ารุ่นที่แล้วที่ผมได้รีวิวไปก็คือสเปคทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันกับรุ่นที่แล้วหมดทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าลดทอนสเปคในส่วนของ refresh rate หน้าจอจาก 144 Hz ลงมาเป็น 60 Hz เท่านั้นแล้วคิดดูว่าราคาเนี่ยหั่นลงไปครึ่งหนึ่งเลยจากตัวที่แล้วราคาอยู่ประมาณสัก 19,000 ใช่ไหมปัดกลมๆตัวนี้อยู่ที่ราคา 8,580 บาทสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเฮิร์ตจอครับอยากได้จอใหญ่ความละเอียด 4K แล้ว Panel IPS อีกเน้นเรื่องของการใช้ทำงานเป็นหลักเล่นเกมบ้างในราคานี้ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าจับต้องมากนะครับผมสำหรับสายชอบทำงานจอใหญ่ๆเดี๋ยวเรามาดูสเปคโดยรวมของเขาก่อนนะครับผมจอ iPason ตัวนี้ครับจะเป็นรุ่น F3232UM ความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 4K refresh rate จะอยู่ที่ 60 Hz ครับสัดส่วนจะเป็น 16:9 Panel จอจะเป็น IPS Response Time ตัวนี้ครับจะอยู่ที่ 7 millisec นะแล้วก็รองรับ HDR ด้วยรองรับ Adaptive Sync Function ด้วยนะแล้วก็ตัวนี้ครับจากที่ผมได้ลอง calibrate จอนะตัวเลขที่เขาเคลมมาก็มีความที่ใกล้เคียงกันก็คือตัว Color Gamut sRGB ของเขาจะอยู่ที่ 100% NTSC จะอยู่ที่ 91% DCI-P3 จะอยู่ที่ 90% Rec 2020 อยู่ที่ 67% Adobe RGB อยู่ที่ 82% ครับและตัวนี้ครับพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังเนี่ยเขาก็ให้มาค่อนข้างครบครันนะจะให้มาอยู่ 4 พอร์ตก็คือจะมีตัว HDMI 2.0 มาให้ 2 พอร์ต Display Port 1.4 มาให้ 2 พอร์ตนะครับมีแจ็ค AUX เอาไว้ต่อเสียบหูฟังหรือว่าเสียบลำโพงได้เป็นแบบ Output มีช่อง DC Power Adapter รูปทรงของตัวจอเขาเนี่ยนะตัวรูปทรงเนี่ยขาเขาจะเป็นตัว V เหมือนกับรุ่นที่แล้วเลยนะครับขาเป็นโลหะมีน้ำหนักแล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงมากๆนะเป็นขา V แล้วก็ข้างหลังจะมีขาเดือยเล็กเอาง่ายเป็น 3 ขาตัวขาของเขาเนี่ยมีช่องเอาไว้ลอดเก็บสายเชื่อมต่อต่างๆได้ด้วยอันนี้สามารถที่จะเก็บสายได้เนียนตาเลยผมบอกเลยนะว่างานประกอบของจอตัวนี้ผมว่าแน่นหนากว่ารุ่นที่แล้วอีกนะรุ่นที่เป็น 144 Hz อีกอันนี้ผมพูดถึงเรื่องของงานประกอบเรื่องของวัสดุจอนะตัวนี้แน่นหนากว่านะครับอันนี้ผมตกใจเหมือนกันแถบบาร์ด้านล่างเนี่ยขอบจอด้านล่างที่มีโลโก้ iPason เหมือนเขาจะเป็นวัสดุที่เป็นแผ่นอลูมิเนียมเว้ยเป็นลายปัดเสี้ยนด้วยนะตรงนี้คือทำมาดีมากๆตรงนี้ใส่ใจมากเป็นจอทำงานที่เหมือนกับว่าเขาใส่ใจเรื่องของงานประกอบมากเลยนะดูเผินๆเนี่ยดูไม่ออกนะว่ามันแตกต่างกันยังไงแต่พอมาดูแบบใกล้ๆลองจับเฮ้ยมันดูแน่นหนาจริงๆสำหรับตัวนี้คือผมชมนะว่า iPason ตัวนี้ให้งานประกอบมาดีขาด้านหลังสามารถที่จะถอดได้ ถอดง่ายๆเลยครับ ก็เป็นตัวเขี้ยวล็อกสปริงเหมือนเดิมนะ เหมือนตัวรุ่นที่แล้ว ถอดออกมาก็จะเจอตัว VESA Mount นะครับ ขนาดอยู่ที่100คูณ100เอาไว้ยึดกับขาจับจอได้นั่นเอง ปกตินะ เหมือนรุ่นก่อนๆ เหมือนทุกรุ่นที่เขาทำมาเลย ไม่เพียงแค่นั้นครับ เรื่องของขาก็เหมือนกันอีกนะ สามารถที่จะปรับขึ้น ปรับลง ปรับหันซ้าย ปรับหันขวา ปรับเงยขึ้น ปรับก้มลงนะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะหมุนเป็นแนวตั้งได้ แน่นอนเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานแนวนอนเป็นหลัก ปุ่มตั้งค่าต่างๆของเขาเนี่ยรองรับ HDR รองรับ Adaptive Sync นะ แล้วก็แน่นอนครับ จากที่ผมลองปรับก็ปรับได้ทั่วไปก็มีปรับ contrast ปรับเรื่องของ preset สีต่างๆนานาที่เขาเซตมาให้ แต่ว่าผมเนี่ยด้วยที่ผมเป็นคนที่ต้องใช้เรื่องของการทำงานเป็นหลักนะ ตรงนี้ผมก็จะเลือกเป็น Standard ใช้ Color Profile สีที่ผมใช้ตัวเครื่อง Calibrate เป็นตัว Calibrate สีอยู่แล้ว อันนี้คือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีตัว Calibrate ก็สามารถที่จะเลือกตัว preset ที่เขามีอยู่ที่จออยู่แล้ว ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ผมก็ได้ลองใช้ในเรื่องของการตัดต่อนะ ถือว่าทำได้ดี จอแบบนี้เพียงพออยู่แล้วนะครับสำหรับเรื่องของการตัดต่อในสเกล 4K ความละเอียด 4K คุณก็จะได้พื้นที่เยอะในจอแบบนี้เรื่องของเครื่องมือต่างๆนานา แล้วก็หน้าจอที่มี refresh rate 60 Hz ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วในเรื่องของงานตัดต่อ เพราะว่าคลิปในยุคปัจจุบันเต็มที่ก็ 4K ใช่ไหม 60 เฟรม หรือหนักๆ คือก็อาจจะเพิ่มความละเอียดเป็น 8K 30 เฟรมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจอเนี้ยมันเหลือล้นในเรื่องของงานตัดต่ออยู่แล้ว ตัดต่อได้สบายๆ จอใหญ่สบายตา ตัดต่อได้แบบเขาเรียกว่าไม่อึดอัดสายตาเลยนะครับ ไม่ต้องมาเพ่งไม่ต้องมาอะไร มองเห็นความละเอียดทุกอย่างนะ ไทม์ไลน์หน้าจอ พรีวิว มองเห็นได้ค่อนข้างชัดนะ แล้วจอ 4K แบบนี้ครับ ไม่มีแตกเลยนะ อันนี้ผมชอบมาก ยิ่งเป็นจอไซส์ใหญ่ 4K ในราคาที่ไม่ได้สูงด้วย ราคาอยู่แค่ประมาณ 8,500 เองนะ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆ แบรนด์ inter brand อย่างเงี้ย อย่าง Dell หมื่นขึ้นแน่นอนนะ 32 นิ้ว 4K 60 Hz sRGB 100 แบบนี้ แต่งรูป ผมแต่งรูปใน Lightroom สบายๆ ผมบอกเลยว่าจอสีแบบนี้แต่งรูปได้อยู่แล้ว แล้วยิ่งผมมีตัว calibrate จอเนี่ยจูนสีให้มันมีค่าความตรงอ่ะ ซึ่งมันก็ทำได้ดีในรูปแบบของเขาอยู่แล้ว ตรงนี้ผมสบายใจหายห่วงได้เลยครับ เพราะว่าจากที่ลองแต่งโทนสีภาพแล้ว เฮ้ย มันค่อนข้างดึงสีง่าย มันค่อนข้างแต่งง่าย เพราะว่าเฉดสีของเขาค่อนข้างที่จะมีความเที่ยงตรง แล้วก็ความละเอียดอีก ความละเอียดหน้าจอที่ 4K ดูภาพแบบเต็มเต็มตา จุด detail แต่ละจุด โอ้โห มันเห็นชัดเจน เพราะฉะนั้นในส่วนของเรื่องของงานการแต่งรูปสำหรับผมนะ สบายๆ เกินพออยู่แล้วนะครับ เรื่องของการดูหนังเนี่ย อันนี้ก็ตอบโจทย์ เพราะอะไร เพราะว่าเราดูหนังเนี่ย ปกติเราดูผ่านจอทีวีมันก็อยู่ที่ประมาณ 60 เฮิร์ตซ์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหนังส่วนใหญ่มันจะไม่ได้เกินกว่านี้ละ มันจะไม่ได้เกิน 60 เฮิร์ตซ์เพราะว่าหนังถ้ามันลื่นเกินไปเนี่ย เวลาเราดู แล้วเวลาเกิดฉากแอคชั่นอะไรมันจะรู้สึกเวียนหัว ซึ่งอันเนี้ยมันตอบโจทย์ในเรื่องของการดูหนังในเรื่องของความละเอียดของหน้าจอ เรื่องของสีสัน เรื่องของความละเอียดถ่ายทอดการเสพดู หนังดูคอนเทนต์อะไรได้แบบสบายๆอยู่แล้วอะตรงเนี้ยเรื่องของการดูหนังเรื่องของการดูสารคดีไฟล์ 4K 60 เฟรมนี่คือเหลือๆเลย ยิ่งใน rate ราคานี้แล้วด้วยจอ 32 นิ้วด้วยสบายๆผมว่าเป็นจอหนึ่งที่เรียกว่าน่าจะขายดีอีกจอหนึ่งเลยล่ะสำหรับคนที่ในเรื่องของการทำงาน ส่วนเรื่องของการเล่นเกม อันนี้ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าจอตัวนี้มี refresh rate แค่ 60 เฮิรตซ์เพราะฉะนั้นเรื่องของการเล่นเกมอาจจะไม่ได้อรรถรสเท่าที่ควรนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าเกมในยุคปัจจุบันเนี่ยมันสามารถที่จะขับเฟรมได้เกิน 60 เฮิรตซ์60 เฟรมอยู่แล้ว บางเกมแต่100 เฟรม 200 เฟรม 300 เฟรม อย่างเช่นเกมใน FPS อย่าง Valorant อย่างเงี้ยผมเล่นเนี่ยมันแน่นอนละมันขับเกิน 100 เฟรมอยู่แล้วมัน 200 300 เฟรม แล้วจอมันได้แค่ 60 เฮิรตซ์เวลาเราขยับหรือเราหมุนซ้ายหมุนขวาเร็วๆ มันจะเกิดเฟรมภาพฉีก เพราะว่าหน้าจอเฮิรตซ์จอมันไปไม่ทันกับ frame rate ที่เขาทำได้ เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะบอกว่าอาจจะไม่ได้เหมาะนักกับการเอาไปเล่นเกมนะ ถ้าคุณอยากได้อรรถรสที่หุยเล่นเกมแบบสุดยอดเลย เฮิร์ตจอก็ดีด้วย คุณก็ต้องไปรุ่นที่แล้ว ซึ่งก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณสัก10,000แต่นี่คือลดมาจากรุ่นนั้นน่ะ คือตัดเรื่องเฮิร์ตจอออกอะลดลงมา10,000เนี่ยสำหรับผมนะ ถ้าผมเป็นคนที่เรียกว่าเล่นบ้าง ไม่ได้เล่นจริงจังเล่นเกมบ้างผ่อนคลายเพราะว่าตัวนี้คุ้มแล้ว เน้นการทำงานเป็นหลัก เน้นการดูหนังใช้งานส่วนอื่นๆ คือตอบโจทย์ทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องของการเล่นเกมที่ refresh rate จอมันก็ได้เท่านี้ตามราคาของเขา แต่ว่าเรื่องของความละเอียดเรื่องของการถ่ายทอดสีสันอะไรเงี้ยสบายๆ ตรงนี้ไม่ได้ติดขัดอะไรเลย หรือแม้ว่าจะเป็นการเล่นเกมที่เน้นเรื่องภาพสวยๆ อย่างเช่น Hogwarts Legacy เนี่ยที่ผมเปิดไว้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย Hogwarts Legacy ดูดิคุณดูภาพฉากต่างๆนานาภาพวิวภูเขาปราสาทเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยคือมันถ่ายทอดระดับ 4K ออกมาได้ดีอยู่แล้วนะหรือว่าจะเป็นเกมอย่างเช่นพวก Need for Speed อย่างเงี้ย ภาพมันสวยสีมันสดมันใช้ได้เลย แต่ว่าเวลาเราเล่นเนาะการเคลื่อนไหวของรถของฉากกับเฮิร์ตจอมันอาจจะไม่ได้smooth ตาเท่ากับจอที่มี refresh rate สูงๆ เท่านั้นเอง ก็บอกไว้แหละเนาะเรื่องของการเล่นเกมจัดๆเล่นเกมเน้นเกมเป็นพิเศษ ผมว่าคุณก็ต้องชั่งใจเอาว่าคุณจะเลือกตัวที่แล้วไหมอัดฉีดเพิ่มอีก10,000คุณได้ refresh เป็น 144 เฮิร์ตซ์อันนี้คุณก็ต้องคิดแหละ ถ้าผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากขนาดนั้นนะ ไม่ได้แบบเล่นเกมบ่อยอะเน้นทำงานเน้นดูหนังเล่นเกมบ้าง ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มสำหรับผมนะ คุ้มค่ามาก ส่วนเรื่องของการรับประกัน ผมว่ามันไม่น่าต้องกังวลแล้วล่ะ เอาจริง ๆ คือเขารับประกันที่ตัวสินค้าของเขาอยู่แล้วเนี่ย3 ปีแล้วเขายังใจดีครับ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาเนี้ยนะเป็นต้นไปเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อสินค้าจากทางร้านหรือช่องทางใดก็ตาม หลังจากได้รับสินค้าภายใน 7 วัน คุณลงทะเบียน คุณจะได้ประกันอุบัติเหตุฟรีเลย 1 ปี ซึ่งคุณสามารถที่จะไปลงทะเบียน Deva Care ได้ผ่านตัวหน้าเว็บไซต์ คือมันจะมีวิธีบอกทุกอย่าง และจะมีเงื่อนไขในการรับประกันอุบัติเหตุทุกอย่าง ไปดูได้ที่หน้าเว็บ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป แล้วก็วิธีการสมัครเนี่ยไม่ได้ยากเลยครับ แค่เพียงคุณกด add ไลน์เข้าไป แล้วก็มันก็จะมีเมนูให้คุณเลือก คุณก็เลือกที่จะสมัคร Deva Care แค่นั้นเอง หลังจากนั้นเรื่องของการรับประกันเรื่องของประกันอุบัติเหตุเขาก็จะมีเงื่อนไขบอก ไม่ว่าจะเป็นการโจรกรรมอุบัติเหตุต่างๆนานา เงื่อนไขต่างๆนานาว่าจะเคลมยังไงอะไรได้บ้าง ตรงนี้ผมบอกเลยว่าสบายๆนะเรื่องของการรับประกันนี่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เขาใส่ใจอ่ะแล้วหลายๆคนจะรู้ครับว่าในกลุ่มของเดว่าหรือในเพจของเดว่าเองอ่ะเขาก็ได้รับผิดชอบและรับประกันไปหลายหลายคนหลายเจ้าแล้วเหมือนกัน แล้วก็มีแต่ feedback ที่ดีกลับมานะครับตรงนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะประทับใจแล้วผมเองก็ไม่ใช่ว่ารีวิวแต่สินค้าของเขาแล้วไม่ได้ใช้ผมเนี่ยใช้จอของผมเอง ผมก็ใช้ของเดว่าเหมือนกัน ทุกวันนี้ผมก็ซื้อจอเดว่ามาใช้ ซื้อให้แฟนใช้ซื้อให้น้องชาย ซื้อให้พ่อให้แม่ใช้เหมือนกันนะในการทำงานนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าเฮ้ยสบายใจได้แล้วผมเคยไปที่สำนักงานเขาที่เป็นศูนย์เคลมสินค้า อยู่แถวๆบางนาอุดมสุขนี่เองผมก็ลองไปเห็นกับตามาแล้วบริษัทเขาโอเคอ่ะใหญ่โตแล้วก็น่าเชื่อถือสำนักงานเคลมคือค่อนข้างชัดเจนนะครับตรงนี้หายห่วงได้ไม่มีปิดหนีไม่มีอะไรแน่นอน แล้วก็ผมเคยเคลมสินค้าหลายอย่างที่ซื้อจากเดว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น SSD หรืออะไรหลายๆอย่างพวกแรมเริมอะไรเงี้ยเวลาเกิดปัญหาผมส่งเคลมแบบไม่ได้ไปเองอาจจะส่งไปรษณีย์ไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณไม่สะดวกเนาะส่งของไปไม่เกิน 2-3 วันเขาส่งของใหม่มาให้เลยตรงนี้รวดเร็วมากๆแล้วใส่ใจมาก
เรื่องของการรับประกันเนี่ยถ้าเกิดว่ามี Zero Dead Pixel เนี่ยเพียงแม้แต่จุดเดียวก็สามารถที่จะเคลมได้ด้วยนะ อันนี้คือเขาใส่ใจมากเพราะปกติแบรนด์อื่นๆเนี่ยต้องมีอย่างน้อย 4 จุด 5 จุด 6 จุดขึ้นไปถึงจะเคลมได้นะครับแต่ว่านี่คือจุดเดียวเขาก็เคลมให้เหมือนกันซึ่งใจป๋ามากๆเลยนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับในเรื่องของช่องทางการซื้อนะตรงนี้สามารถที่จะซื้อได้ผ่านตัวแทนจำหน่ายอย่างเช่นร้าน Banana IT Mercular Speed Computer นะครับในอันนี้ในแพลตฟอร์มแบบออนไลน์นะหรือว่าจะเป็นร้าน Banana IT เกือบทุกสาขาที่หน้าร้านเลยครับตอนนี้เขาโกอินเตอร์ใหญ่แล้วครับนะจอ iPason นี่สามารถที่จะไปซื้อหน้าร้านเองได้แล้วด้วยนะฝากไว้นิดนึงครับสโลแกนของเขาครับคุ้มค่าทุกราคาที่เดว่าไอพาสันครับตบมือ สุดยอดไปเลยครับผม
ฝากไว้แล้วกันนะสำหรับใครที่สงสัยหรือว่าติดใจอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ที่ใต้คลิปได้ ส่วนจอตัวนี้ราคา 8,580 บาทสำหรับผมเนี่ยถือว่าให้ 9 เต็ม 10 เลยนะสำหรับทุกๆท่านเขาก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปดูว่าคุณสนใจหรือคุณชอบไม่ชอบจอตัวนี้ยังไงบ้างสำหรับวันนี้ผมและจอ Deva iPason รุ่น F323UM ก็ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ